นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูหลังสงกรานต์มานี้นะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่หายตัวแห้งนะคะ ยังไม่หายเหนื่อยยังไม่หายปวดหลังปวดเอวอะไรเลยโหนกระแส EP นี้นะคะมาตุ้มสุดๆทำให้แบบโอ้โหคนเหนื่อยๆสามารถตาลุกวาวได้เลยเพราะเรื่องราวมันแบบโอ้อะไรวะครับเนี่ยเรื่องเริ่มจากตอนที่ช่วงสงกรานต์นะคะ ก็จะมีข่าวว่านักร้องชายชื่อดังแอบนอกใจดาราสาวนะคะสรุปความมาแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าก็นั่นแหละโตโน่นิชา แล้วปุ๊บคุณผู้ชายคนนี้นะคะเขามาออกรายการโหนกระแสค่ะเริ่มต้นจากเนื้อข่าวนะคะ คือผู้จัดการของคุณโตโน่เนี่ยตอนแรกเขาเหมือนจะมาหาคนนะมาช่วยดูแลคุณโตโน่เพราะตัวเขาเองเนี่ยป่วยไม่สบายเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้ผู้หญิงคนนึงนะคะ มาดูแลคุณโตโน่ถามว่าคุณผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรมาก่อนนะคะคือเขาเป็น MC เป็นพริตตี้นะคะแล้วปุ๊บนะคะได้มีการติดต่อมาทำงานร่วมกันนะคะไม่แน่ใจเลยนะคะว่าทำงานกันแบบไหนนะทำมาได้มีเรื่องมาออกโหนกระแสเฉยเลย ผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ที่ทำงานกับคุณโตโน่ค่ะเขาออกมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆ พร้อมคลิปเสียงข้อความหลายๆอย่างคือยืนยันแบบอย่างเช่นคลิปเสียงตอนที่อยู่ในรถยนต์นะคะ ถ้าใครได้ฟังคลิปเสียงแล้วคุณจะอึ้งทึ่งไปเลย คือมีการพูดคุยกันในรถนะคะ ระหว่างคุณนักร้องนะคะ แล้วก็คุณผู้ช่วยนะ ผู้หญิงก็คือเป็นผู้ช่วยไปก่อนเนาะคุยกันเรื่องเสียงดงเสียงดังข้างห้องข้างห้องอะไรโอ้โหฉันฟังคลิปแล้วแบบใจความหลักของผู้ชายคนนี้นะคะ คือเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะมาประกาศหรือแฉหรืออะไรเลย ในตอนแรกเมื่อเกิดเรื่องนะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เขาต้องการนะ คืออยากให้คุณนักร้องเนี่ยไปบอกแฟนเขาไปบอกดาราสาวว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ให้อธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไปเลยแฟนเขาเนี่ยควรที่จะได้รับการรับรู้ค่ะหลังจากนั้นนะคะ คุณผู้ชายคนนี้เขาก็ดูว่าเหมือนแบบนักร้องเขาก็ดูเหมือนเฉยๆหรือว่าอะไรยังไงคือเหมือนดูไม่มีปฏิกิริยาอะไรทีนี้เขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนนะคะ ที่เป็นนักข่าวท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคลิปส่งคลิปเสียงอะไรเงี้ยที่คุยกับเพื่อนสรุปคือเขาเนี่ยจริง ๆแล้วนะเขาอะแค่คุยกับเพื่อนปรึกษาเพื่อนเขามีข้อมูลนะแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างงี้ แต่ไม่ได้อนุญาตให้เพื่อนเนี่ยเอาไปปล่อยหรืออะไรใดๆนะคะสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องบรรดาวใหญ่โตมากๆอย่างที่ทุกคนทราบไปนะคะ ก็มีคอนเสิร์ตในช่วงวันสงกรานต์นะคะ คุณนักร้องชายก็ยังไปออกคอนเสิร์ตอะไรต่อเนื่องกันไปเลยขอเสียงคนที่เจ็บแบบนิชาหน่อยได้ไหม ทำไมในระหว่างที่อัดรายการอยู่นะคะ คือมีผู้จัดการของคุณโตโน่นะคะ ชื่อคุณเมย์อันนี้คือผู้จัดการตัวจริงเลยเขาก็เหมือนทักมาบอกพี่หนุ่มนะคะ ว่าตอนนี้คุณโตโน่นะคือเขาได้ตัดความสัมพันธ์กับคุณผู้หญิงคนนั้นไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนนี้รวมถึงผู้ชายคนนี้ที่ออกรายการโหนกระแสด้วยคือเหมือนแบบว่าตัดแล้วก็คือตัดไปเลยไม่ยุ่งเลย แต่มันมีผลมันก็ต้องมีเหตุไงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เพราะว่าโหนกระแสวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณผู้หญิงที่มาเป็นผู้ช่วยของคุณโตโน่นะคะ จะมาออกรายการ ซึ่งเรื่องของเหตุและผลนะคะ จริงๆคุณหนุ่มเขาก็สื่อสารออกมาได้ดีนะหนุ่มเนี่ยคือเขาได้ถามผู้ชายคนนี้นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ตลอดระยะเวลาคบกันมา 7-8 ปีอะไรอย่างเงี้ย เคยมีซื้อกาแฟอะไรให้ผู้หญิงไหมหรือว่าเคยมีเหมือนแบบ take care เรื่องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย ผู้ชายก็บอกผมก็จำไม่ค่อยได้ ผมก็เหมือนแบบ เฮ้ย คือพูดยังไงว่า ตั้งแต่ที่คุณผู้ชายคนนี้เขาพูดมาจริงๆเราอ่ะก็แอบรู้สึกว่าเออเราเชื่อเขาไปแล้วนะว่า ที่เขาพูดมาที่เขาเจ็บปวดอะไรเงี้ยเรารู้สึกเลยว่ามันคือเรื่องจริง พอเรามานึกถึงกับคนที่เราคบกันมาแบบ7 ปีทุกคนว่าเคยซื้อกาแฟให้ไหมเออไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยมันอึ้งอยู่นะ ว่ามันก็มีอาจจะแบบหลาย ๆ อย่างที่พูดตรงๆว่า love language ไม่ตรงกัน คือคบกันมาได้ถึง 7 ปี love language ไม่ตรงกันน่ะ จริง ๆ คือสามารถเลิกกันก่อนได้นะ เราไปเริ่มต้นใหม่ได้ คนละคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะออกไปแล้วในหลาย ๆ คลิปนะคะ เวลาที่เราเสพสื่อดูข่าวแล้วเนี่ยเราต้อง trigger ว่าเรื่องนี้สอนอะไรกับเราบ้าง ทุกคนล่ะคะได้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ คลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ